หลอดไฟที่เสื่อมสภาพอาจเป็นเหตุให้เกิดไฟไหม้
โอ้ยพี่เบฟเร็วๆหน่อยสิครับริวันไม่ไหวแล้วนะครับ
โอ้ยแล้วจะลากมาทำไมเนี่ย
ก็ไฟห้องน้ำมันไม่ยอมติดสักทีริวันปวดท้องไม่กล้าเข้าไปคนเดียวอะครับ โอ้ย
หลอดฟลูออเรสเซนต์ที่เสื่อมสภาพที่มีการกระพริบระหว่างการใช้งาน จนเกิดความร้อน อาจทำวัสดุขาหลอดเกิดรอยไหม้และละลาย หากปล่อยไว้อาจทำให้เกิดไฟไหม้ได้นะครับ แบบนี้ควรจะรีบเปลี่ยนหลอดใหม่ หรือเปลี่ยนไปใช้หลอด LED ที่ไม่ทำให้เกิดความร้อน และช่วยประหยัดพลังงานได้มากกว่า 50% จะดีกว่านะครับ
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง อ้าว แล้วมายืนทำไมตรงเนี้ย ไม่เข้าห้องน้ำเหรอ
ไม่ทันแล้วครับ
Oh no!
สนับสนุนรายการโดยการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค